แอนนาทีวีพูเธอเป็นอะไรเธอไม่ดีใจเหรอที่คนเขาออกมาแฉเธอเองเธอไม่มีปัญญาที่จะมีหลักฐานพวกนี้มีคนเขาออกมาแฉ โวยทำไม มาอีกแล้ว สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบสามนาทีเพจ Facebook Happen Melon Official โพสต์ภาพบนเรือโดยมีผู้หญิงสองคน ถูกถ่ายจากด้านหลังพร้อมระบุข้อความว่าคนที่นั่งอยู่ท้ายเรือ ก็คือพวกเธอไอ้เพื่อนรักตั้งแต่สองทุ่มสี่สิบห้าตัวกูก็ไม่อยู่บนเรือแล้ว ถ้าใครอยากเห็นภาพสุดท้ายในเครื่องโมเดี๋ยวจะลงให้ได้ดูกันนะคะ อ่ะสองคนนี้ดูแล้วเป็นใครเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นแซนนี้น่าจะเป็นกติกเนาะ ปกติวันนี้ก็ใส่เสื้อยีนนะ ทนายตั้มเขาบอกว่า แม่แตงโมนิดาตอนที่ทนายตั้มไปเที่ยวฝรั่งเศสแม่แตงโมนิดาบอกว่า โทรไปหาทนายตั้ม บอกว่าไม่พอใจที่ปรึกษากฎหมายคนปัจจุบัน ทนายตั้มบอกอยากรู้ว่าไปถามแม่แตงโมแม่แตงโมก็บอกว่า กติกโพสต์กติกก็บอกว่ากติกไม่ได้โพสต์ ล่าสุดทนายเดชาบอกว่าที่ปรึกษากฎหมายคนใหม่ ที่คุณแม่ไว้ใจเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังเป็นคนปล่อย บ้างก็บอกว่าส่งข้อมูลนี้ไปให้บางแจ๊กที่ต่างประเทศและบางแจ๊กก็ปั่นอยู่ต่างประเทศ ก็เลยไม่รู้ว่าใครกันแน่แต่ว่า แอนนาทีวีพูก็ไม่พอใจ ออกมาโพสต์บอกว่าเขาอย่าเอาแตงโมมาอ้าง ไม่เข้าใจว่าแอนนาทีวีพูไม่พอใจทำไมบอกว่ามีการส่งแชทมาหาเบิร์ดด้วยส่งแชทมาหาฮิปโปด้วย แอนนาทีวีพูไม่พอใจเรื่องอะไร บอกถ้ามีหลักฐานก็ เอาออกมาแสดงเลย ทำไมอ่ะบอกว่าอย่ามาอ้างแตงโม ไอ้แอนนาทีวีพูเธอเป็นอะไร แอนนาทีวีพูเธอเป็นอะไรเธอไม่ดีใจเหรอ ที่คนเขาออกมาแฉ เธอเองเธอไม่มีปัญญาที่จะมีหลักฐานพวกนี้มีคนเขาออกมาแฉ เธอน่าจะดีใจถ้าเธอบอกว่าเธอรักแตงโมจริงอ่ะ ทำไมเธอไม่ดีใจกับเขาอ่ะ นี่คนทั้งประเทศดีใจฉันยังดีใจเลยไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยตามข่าวทั้งคืน แอนนาทีวีพูไม่ดีใจเรื่องอะไรไม่พอใจเรื่องอะไร ต้องขอบคุณด้วยคนที่เอาภาพต่างๆอ่ะ มาให้ประชาชนทั้งประเทศได้รู้ทั้งๆที่เราไม่มีโอกาสได้ดู แม่แตงโมได้มือถือไปก็ไม่รู้จักเอาภาพพวกนี้ออกมาให้สาธารณชนได้ดู อย่างน้อยวันที่ยี่สิบสี่เนี่ยจะเผาแตงโมอ่ะ ฌาปนกิจศพอ่ะ เธออย่าลืมว่าแตงโมอ่ะ เป็นคนที่ประชาชนทั้งประเทศเขารักเขาเป็นดาราเขาเป็นศิลปินเขาเป็นบุคคลสาธารณะ เธออย่ามาผูกขาดคนเดียวเหรอแอนนาทีวีพูไม่พอใจเรื่องอะไร แปลกคน เธอไม่มีสิทธิ์มาผูกขาดแตงโมไว้คนเดียวจะบอกให้เธอรู้ไว้ด้วย เธอคิดว่าเธอจะผูกขาดแตงโมไว้คนเดียวเหรอ เธอเป็นแค่เพื่อน พี่ชายแตงโมแม่แตงโมเขายังไม่ออกมาโวยเลยเขามีสิทธิ์เต็มที่ เธอมาโวยทำไม โวยทำไมแอนนาทีวีพูโวยทำไม คนทั้งประเทศเขาอยากรู้โว้ยมึงโวยทำไม มึงเป็นแค่เพื่อนมึงไม่มีสิทธิ์หรอกคนที่มีสิทธิ์พี่ชายเขายังไม่ว่าเลย พี่ชายบอกคุณเป็นใครผมไม่รู้อะแต่ถ้ามีมีมีหลักฐานมีของก็ปล่อยออกมาเยอะๆปล่อยออกมาหนักๆ มึงโวยทำไมแอนนา มึงคิดว่ามึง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 เป็นเจ้าของแตงโมเหรอมึงเป็นแค่เพื่อน แม่เขาพี่ชายเขายังไม่ให้ค่ามึงเลย เขายังให้ค่าพี่อ้ำพัชราภาพี่เอสุภชัยมากกว่ามึงอีก เพราะเขาจัดงานศพให้แตงโมนิดาอย่างใหญ่โต โวยทำไม ใครจะเป็นคนโพสก็ช่างมันนะแต่พวกกูอยากรู้เว้ย แม่พูดถูกไหมล่ะ จริงอยู่เราไม่ได้เป็นญาติพี่น้องอะไรกับแตงโมอ่ะแต่ว่าเขาเป็นดาราไง เขาเป็นบุคคลสาธารณะเขาเป็นดาราไง เราก็อยากรู้เว้ย มึงจะมาโวยทำไมไอแอนนาทีวีปูโวยทำไม พี่ชายเขาแม่เขายังไม่ว่าเลยเขามีสิทธิ์ แล้วมึงมึงมึงมาอะไรอย่าเอาแตงโมจะมีหลักฐานอะไรก็โพสต์ออกมาเลย ก็ที่ผ่านมาสอสอเต้เอ้ยโปรดิวเซอร์ยุงเอ้ย อัจฉริยะเอ้ย ตัวมึงทำอะไร โวยทำไม กูไม่เข้าใจมึงโวยทำไม มันจะเป็นใครเป็นอะไรก็ช่างมันเถอะแต่เราอยากเราได้เห็นภาพไง เราได้เห็นภาพที่เราเอามาโพสไงภาพที่เราไม่เคยเห็นไง เอออย่างน้อยๆก่อนวันเผา ยี่สิบสี่อีกอีกสองวันเอง คนไทยเขาก็จะได้นึกถึงแตงโมอีกรอบนึงไงแอนนา ทีวีพู กูว่ามึงคิดผิดนะ มึงไม่มีสิทธิ์ คนที่มีสิทธิ์คือแม่เขากับพี่ชายเขา แม่เขากับพี่ชายเขายังไม่ออกมาโวยเลยเขายังนิ่งเลย มันบอกอย่าเอาแตงโมมาอ้าง ทำไม วันที่ยี่สิบสี่นี้จะเผาละ คนจะได้นึกถึงแตงโมจดจำแตงโมไปตลอด มึงห่วงก้างทำไม นี่ทนายรณรงค์บอกว่า ตั้งข้อสงสัยถึงข่าวลือการซื้อขายข้อมูลในสำนวน มันอยู่ในมือถือมันไม่ได้อยู่ในสำนวนหรอก แตงโมเขาเป็นคนฉลาด เขารู้ว่าภัยถึงตัวเขาก็รู้จักอัดเสียงถ่ายคลิปแอบถ่ายคลิปแอบอัดเสียงไว้ <laughs> บอกด่วนรู้ตัวคนเล่นโซเชียลแตงโมแล้วคือบางแจ็คเพราะทนายตั้ม และอัจฉริยะเขาก็เรียกร้องทนายดาว บอกว่าอย่าเพิ่งสั่งฟ้อง ขอแป๊บหนึ่ง ทนายตั้มเฉลยคนโพสต์ปั่นอยู่เมืองนอกมือถือแตงโมถูกส่งให้อดีตเพื่อนรักทนายเดชา <laughs> อาจจะเป็นใครวะอาจจะเป็นอัจฉริยะก็ได้ ก็อัจฉริยะก็เป็นเพื่อนรักกับทนายเดชานะ <laughs>